คือสมาชิกเขาก็งงค่ะว่าอะไรขายอะไรขายกระดาษขายได้ยังไงทำยังไง ไม่ขี้เกียจจะไปมั่วกับแกว่าแกมั่วอย่างนั้นแหละนึกว่าแกเป็นคนประสาทไงไม่ไม่คิดว่าจะได้มาถึงขนาดนี้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเหนือคลองเขาพนมจังหวัดกระบี่ เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน เป็นต้นแบบการจัดการกลุ่มเกษตรกร RSPO ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน นำโดยนายสุรสิทธิ์พิเศษศิลป์ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเหนือคลองเขาพนม และคณะกรรมการที่วางโครงสร้างการบริหารจัดการกลุ่ม ที่ใช้ความเข้าใจและการทำงานเข้าถึงสมาชิกอย่างจริงใจจากสมาชิก หนึ่งร้อย กว่าคน ปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นกว่า สามร้อย คน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ตัวนี้ผมใช้ในระบบ คณะกรรมการผู้จัดการ คือใช้กรรมการทั้งหมด ขึ้นมาเป็นผู้บริหารหมดแล้วก็ดูแลแบ่งโซนกันไป แต่ละฝ่าย แต่ว่าจะให้มาขึ้น อยู่กับศูนย์รวมใหญ่คือที่ผม ทุกคนจะมาต้องรายงานผมหมดว่าวันนี้คุณทำอะไร ได้อะไรมาบ้าง มีปัญหาตรงไหนบ้างจะแก้ยังไง ถ้าเขาบอกเขาไม่รู้ทำไงนะแก้ไม่ได้คนนี้ต้องให้ลาออกผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวผมลงไปดูเอง ผมจะเข้าไปดูแล้วก็ถามว่าปัญหายังไงที่ว่าเห็นกรรมการบอกผมว่า เขาไม่เอาแล้วกับคุณอย่างโน้นอย่างนี้สมาชิกเขาก็บอกว่าเออกรรมการ บางคนใส่อารมณ์มากเกินไปเขาไม่อยากทำผมบอกเออใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะมาดูให้ ผมก็ไปแก้ปัญหากับสมาชิกแบบนี้ สมาชิกก็โอเค เสร็จแล้วจากคนที่มีปัญหาคนเนี้ย เขาก็ไปหาคนใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นมาได้อีกสองสามคนมาเป็นสมาชิกต่อ
มีการบันทึกแรงงานบ้างไหมคะ
มีครับมีทุกอย่างครับข้อมูลทุกอย่างที่
โอเคไหนดูดิเออ
ครับสามารถตรวจสอบได้ครับ
มีการใช้แรงงานเด็กบ้างไหม
ไม่มีครับแรงครับครับครับ
ไม่มีเนาะค่ะใช้แรงงานต่างด้าวก็ไม่มี
ไม่มีครับ ส่วนมากถ้าว่าเป็นงานหนักๆงานเยอะๆหน่อยก็จ้างคนครับจ้างคนบริเวณในในพื้นที่ครับคือให้เขาได้มีงานด้วย
โอเค อ๋อ อ๋อโอเค
แต่ส่วนมากผมก็ดำเนินการจัดการเองทุกอย่าง
อืม
ถ้าว่าไม่เยอะอาจจะใส่ปุ๋ยอ่าไม่กี่กระสอบผมก็กับครอบครัวได้มาดำเนินการเองใส่เองครับ
ทางกลุ่มเคย ได้วิเคราะห์ดินวิเคราะห์ใบบ้างไหม
ได้ครับได้ไปได้ของผมนี้คือในส่วนของเมื่อก่อนอ่าดินเนี้ยมีความเป็นเค็มอะ ที่เราแบบลมมาคณะกรรมการแจ้งมาว่าให้เราเพิ่มโดโลไมต์โดยการใส่สาร ในการย่อยสลายของดินเพราะหนึ่งเราตั้งแต่เรา
อืม
เราปลูกปาล์มเนี่ยเราไม่มีการเขาเรียกว่าดำเนินการแล้วก็ให้ดิน มีคุณภาพที่ดี
นายสมยศเกษตรกรคนรุ่นใหม่ถ่ายทอดเรื่องราวเมื่อหลายปีก่อนที่เข้ารวมเป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรกร RSPO ว่าโชคดีที่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มและช่วงนั้นเพิ่งเริ่มปลูกปาล์มน้ำมันจึงมีการวางแปลนปลูกได้ถูกต้องและเข้าอบรมเสริมความรู้ในทุกด้านทุกวันนี้สวนปาล์มของเขามีผลผลิตคุณภาพดีและเพิ่มขึ้นทุกปี ปัจจุบันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเหนือคลองเขาพนมยังคงเดินหน้าประชุมการทำงานเพื่อยกระดับชาวสวนปาล์มน้ำมันให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนนอกจากมีรายได้จากการขายเครดิตที่นำรายได้ส่วนหนึ่งมาใช้จ่ายในการบริหารจัดการในกลุ่มโดยไม่ต้องพึ่งพาใครพร้อมมีเงินปันผลและค่าจดบันทึกส่วนลดราคาปุ๋ยรวมทั้งส่งเสริมอาชีพเสริมในสวนอย่างการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรพร้อมให้เชิญเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเจ้าหน้าที่เกษตรปศุสัตว์ประมงมาให้ความรู้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มอย่างยั่งยืน
เราต้องมีจิตใจอาสาอย่างเต็มที่ คือเราไม่คิดผลประโยชน์จากกลุ่ม เราทำงานทุ่มเท แล้วก็ทำให้ถึงที่สุด เราทำงานเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมีผลประโยชน์ตัวนั้นตัวนี้ขึ้นมา แต่เราทำยังไงก็ได้ ให้เราได้รับความยั่งยืนของกลุ่มและสวนของเราเองด้วย